สวัสดีครับมาแกะกล่องรีวิวหม้อทอดไร้น้ำมัน Gaabor กันขนาด 4.5 ลิตรนะครับ ราคาประมาณ 900 บาทนะครับ พิกัดเนี่ยจะแปะไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิป YouTube นะครับ ส่วน TikTok จะอยู่หน้า bio นะครับ มาเริ่มแกะกันเลย กล่องใหญ่เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะตรงปกไหมดูรีวิวมานะครับ หลายคนให้ 5 ดาวกันเลยทีเดียว ในกล่องมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลย ตะแกรงกรอง คู่มือการใช้งาน สอนการใช้งานทำเมนูเบื้องต้นให้มาด้วย ตัวหม้อทอดไร้น้ำมัน ขนาด 4.5 ลิตร ขนาดกำลังดีกับห้องครัวไม่ใหญ่มาก ไม่กินพื้นที่มาก หรือคอนโดนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส ตัวเครื่องเป็นวัสดุอย่างดี ด้ามจับกระชับมือ เมื่อใส่ตะแกรงรองแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ การดึงเข้าดึงออกเนี่ยล็อกแน่นหนา ดึงออกมาเนี่ยหม้อจะหยุดทำงาน และเมื่อผลักหม้อเข้าไป ตรงสวิตช์นะครับ จะทำงานต่อจากการตั้งเวลาเอาไว้ ดูเหมือนเขาใส่ใจคนซื้อนะครับ คือคู่มือเขาที่ให้มาเนี่ยมีสอนการใช้งานทำเมนูเบื้องต้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายไก่อบสเต็กหมูพิซซ่านะครับทำตามได้เลย ใครที่ไม่เคยซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าเคยใช้นะครับ อ่านตามทำไม่ยากเลยนะครับ วิธีการใช้งานปุ่มเป็นแบบระบบสัมผัส ปรับอุณหภูมิองศาได้ต่ำสุด 80-200 องศา ปรับเพิ่มลด ปรับเวลาได้ถึง 1 นาทีถึง 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง ปรับลดเพิ่มได้ครั้งละ 1 นาทีตามในคลิปเลยนะครับ พอตั้งเวลาเสร็จก็กดปุ่ม on ได้เลย เครื่องจะเริ่มทำงานตามความร้อนอุณหภูมิที่ตั้งเอาไว้นะครับ ส่วนเวลาปิดเครื่องเนี่ยให้กดปุ่ม off ค้างไว้ 2-3 วินาที รอสักพักนะครับ เครื่องจะปิดเอง ง่ายไหมล่ะครับคุณผู้ชม ตั้งเวลาอุณหภูมิได้ละเอียด ดีกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นที่เป็นลูกบิดปรับเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยเมนูง่ายๆที่ผมทำกินบ่อยๆ ก็คือมันฝรั่งทอด แต่วันนี้ผมจะทอดแบบไร้น้ำมัน เบื้องต้นผมจะเอามันฝรั่งปอกเปลือกใส่น้ำสักเล็กน้อย ไปใส่ในไมโครเวฟสัก 10 นาที แล้วมาอบต่อที่หม้อทอดไร้น้ำมัน สูตรนี้ผมทำประจำนะครับ ไม่มีน้ำมันเลย จะกินแบบคลีน ทอดเสร็จแล้วเสิร์ฟด้วย dip sour cream หรือซอสมะเขือเทศซอสพริกตามสะดวกเลยนะครับมาเมนูถัดไปขนมปังอบกรอบที่เหลือจากการกินไม่หมด หั่นเป็นชิ้นใหญ่สักเล็กน้อยเวลาอบเสร็จมันจะหดลงนะครับ ตั้งเวลาไว้ 10 นาที ไฟ 180 แล้วค่อยกลับอีกด้าน อบเสร็จแล้วขนมปังจะกรอบเอาไปใส่ในท็อปปิ้งผักสลัดก็ได้ หรือจะเก็บไว้ทานเล่นก็สะดวก หรือใครจะปรับสูตรเป็นขนมปังอบเนยก็ได้นะครับ บอกเลยทอดออกมากรอบอย่างแน่นอนนะครับ สรุปเลยละกันราคาประมาณ 900 บาท แล้วได้ระบบสัมผัสแบบตั้งดิจิตอลได้ด้วย ถือว่าดีมากๆ ถ้าเทียบกับแบบลูกบิดนะครับทำให้ตั้งเวลาได้แม่นยำพิกัดซื้อนะครับ อยู่ที่ใต้ละเอียดคลิป YouTube TikTok อยู่ที่หน้า bio นะครับ ไปตามกันเลย